สวัสดีค่ะกลางป่ากล้วย เก็บผักกะเพราพี่น้อง เก็บผักกะเพราไปผัดกะเพรากินนะคะ กินอาหารเลิศรสก็ต้อง ผัดกะเพรา พี่น้อง ต้นกะเพราสูงสูงอยู่กลางป่ากล้วย เห็นกล้วยว่าเป็นเครืออยู่ด้วยพี่น้อง ลูกอยู่ <laughs> อยากอวด เก็บผักกะเพราพี่น้อง แคปชั่น แคปชั่นเก็บผักกะเพรา มานาทำอะไรคะ เก็บผักกะเพราไปผัด หมู กะเพราหมูกะเพรา กะเพรากุ้งพี่น้อง ผักกะเพรานี่มันปลูกง่ายเลยพี่น้อง เม็ดจังสีมันเนาะโหดมากเม็ดแห้งมัน โอ้ย มันก็เกิดแล้วพี่น้อง ผัดกะเพรา ถ้าเราอยากเก็บไว้นานๆ เราก็เก็บไว้ในช่องฟรีซ แล้วก็ทยอยเอามาทำกินก็ได้ ถ้าเราอยู่ในสังคมเมือง ที่ ไม่มี อุ๊ยว่าแล้ว ข่อยจะหุด เม็ดกะเพราเอาไปหว่าน <laughs> ข่อยจะได้มีกะเพรากิน ข่อยจะ รูดเอาเมล็ดกะเพรา ไปปลูกใส่กระถาง ที่กรุงเทพดีกว่า ใช่เลย เก็บผักกะเพราไปกิน จากอุดรธานีซิตี้ เก็บไปกินที่กรุงเทพ <laughs> มีผู้ใดเห็ดบ่พี่น้อง เดินทางไกลนะเนี่ยผักกะเพรา จากอุดรจะไปกรุงเทพเลย งามงามพี่น้องสูงสูง พันนี้นะคะ สูงเท่าอีหัวใจคนเลย มันอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องงามงาม ผักกะเพรา กินง่ายนะคะ เป็นผักและเป็นสมุนไพร ป้องกันหวัดได้ด้วย ใบกะเพราใครเป็นฝ้านะคะ เอาไปต้มผสมน้ำร้อน แช่ พอมันเย็นแล้วแช่ในฟรีซไว้ แล้วเอามาทาหน้าลด